โครงการนี้ก็คือเป็นโครงการ ธรรมยาตรา ที่ต้องใช้คำว่ายาตราก็คือว่าเคลื่อนไปโดยปกติแต่ใช้คำว่าปฏิบัติธุดงควัตรในท้ายโครงการเนี่ยเราได้พูดถึงเรื่องคืนพุทธศาสนาจากดินแดนสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิ
การที่เราได้มาอินเดียคราวนี้ได้ความรู้ความคิดมากมาย นี้เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้กล่าวก็อีกมากมาย เพราะไม่ได้เกี่ยวกับการเดินทางโดยตรง การได้ท่องเที่ยวไปในโลกกว้างมีผลดีเสมอ เป็นการฝึกคนเราให้มีทักษะกว้างไกล บางครั้งเราจะหมกมุ่นอยู่กับความคิดแคบๆและปัญหาของตนเอง การมองโลกในภาพรวมจะเห็นว่าผู้อื่นมีปฏิกิริยาต่อสถานการณ์ชีวิตเขาอย่างไร เห็นอย่างนี้แล้วจะลดอคติในการตัดสินใจของเรา การยอมรับในวิถีชีวิตและความคิดของผู้อื่นมากขึ้น จะทำให้มีเสรีภาพในหัวใจของเรา ไม่ผูกมัดยึดอยู่แต่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกินไป การที่ได้มายังสถานที่ที่พระพุทธเจ้าเคยเกี่ยวข้อง เคยปรากฏรูปกายของพระองค์นั้น เมื่อได้ทำใจให้ถูกต้อง มีโยนิโสมนสิการแล้ว ก็ย่อมเป็นเครื่องเกื้อหนุนแก่การที่จะปฏิบัติเพื่อการเห็นธรรมกายได้ เพราะว่าเมื่อได้เดินทางมายังสถานที่นี้แล้ว บังเกิดความสังเวชตามหลักที่ถูกต้องว่าการกระตุ้นจิตสำนึกให้ได้เกิดความคิด มีความไม่ประมาทก็ดี หรือเป็นเครื่องเจริญศรัทธาในคำสอนของพระองค์แล้ว มีฉันทะ มีวิริยะ ในการที่จะบำเพ็ญปฏิบัติก็ดี เกิดมีปิติความเอิบอิ่ม ปลาบปลื้มใจว่าได้มาเฝ้า ณสถานที่ที่พระองค์เคยประทับ แล้วมีจิตใจเบิกบานผ่องใส เกิดความสุขสงบในใจ จนถึงเกิดเป็นสมาธิก็ดี อันนั้นล้วนเป็นเครื่องเกื้อหนุน ให้เราสามารถเดินทางไปเฝ้า ไปเห็นธรรมกาย ประจักษ์แจ้งในใจของตนได้ทั้งนั้น ชาวพุทธต้องมีความกตัญญูกตเวที การตอบแทนนี้จะไม่ใช่เพียงตอบแทนอินเดีย แต่มันจะตอบแทนพระคุณของพระพุทธเจ้าด้วย พระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดีย ศาสนาของพระองค์เกิดในอินเดีย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของอินเดีย